ใครจะตัดสินยังไง หรือใครยังจะมองหนูยังไงยังจะรักหนูหรือเปล่า หรือว่าใครยังอยากจะเข้ามาด่าหนู หนูก็ไม่ได้ว่าอะไรแล้ว เพราะว่าอย่างน้อยหนูก็ได้มาพูดในส่วนของหนูแล้วนะคะ โอเค งั้นเราเข้าประเด็นแรกนะคะ ประเด็นโกงค่าตัว ประเด็นโกงค่าตัวเนี่ย มันไม่มีจริงแล้วก็ไม่เคยเกิดขึ้นแน่นอน เพราะหนูไม่เคยโกงค่าตัวใครนะคะ โกงค่าตัวในที่นี้ก็คือ มีคนบอกว่าเรื่องประเด็น 70-30% 70-30% เนี่ยก็คือเป็นข้อเสนอนะคะที่หนูเนี่ยเสนอกับน้องก้าวนะคะว่าถ้าน้องก้าวมาอยู่ค่ายหนูเนี่ยหนูจะมีส่วนแบ่งจากการทำเพลงให้ทั้งหมดเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเลิกคุยทั้งอำเภอ หรือว่าเพลงทุกเพลงที่เราทำร่วมกันเนี่ยแบ่งให้ 30% และพี่เนี่ยขอ 70% เพราะว่าจะแบ่งให้ลิลลี่เนี่ย 30% นะคะแล้วก็ 40% เนี่ยก็ขอสำหรับเจ้าของค่ายแล้วก็ขอสำหรับค่าการลงทุนต่างๆเนาะแต่ว่าทำไมถึงให้ 30% ตรงนี้ไม่ได้ เพราะน้องเนี่ยปฏิเสธที่จะมาอยู่หรือว่าปฏิเสธที่จะมาเป็นศิลปินของหนู หนูก็เลยให้ตรงนี้ไม่ได้ สัญญาใจที่ทางฝั่งน้องออกมาพูดเนี่ยไม่ใช่ความจริง ไม่เป็นความจริง เราไม่เคยมีสัญญาใจกัน แต่เรามีข้อเสนอซึ่งกันและกันว่าถ้าน้องก้าวเนี่ยมาเป็นศิลปินค่ายหนู คือการที่หนูจะพูดให้น้องมาอยู่ในค่ายหนูได้เนี่ยหนูต้องมีข้อเสนอถูกไหมคะ ข้อเสนอใหญ่ ๆ หลัก ๆ เลยที่เราคุยกันก่อนเราจะปล่อยเพลงนะคะ คุยกันก่อนเราจะปล่อยเพลงเลิกคุยทั้งอำเภอ ข้อแรกคือ ถ้าน้องก้าวเป็นศิลปินค่ายเจนนี่ เจนนี่จะแบ่งค่ายอดวิวให้น้องก้าว 30%ในทุกๆ เพลงที่เราจะทำร่วมกัน ไม่ใช่แค่เลิกคุยทั้งอำเภอ ข้อที่ 2 ประเด็นนี้ประเด็นใหญ่เช่นกันเรื่องค่าตัว 3,000 บาท ค่าตัว 3,000 บาท ฝั่งน้องออกมาบอกว่า เป็นค่าตัวที่ให้น้องเนี่ยเดินทางจากกรุงเทพลงมาภาคใต้ และทางเราจะจ่าย 3,000 ซึ่งจริงๆเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้ คือ 3,000 เนี่ยแค่ค่าเดินทางก็หมดแล้วค่ะทุกคน แต่ข้อเท็จจริงมันคือ 3,000 บาทเนี่ยหนูจะให้น้อง ถ้าน้องเป็นศิลปินค่ายหนู แล้วเจ้าภาพเนี่ยไม่ได้จ้างน้อง หนูจะเอาเงินค่าตัวของหนูเนี่ยให้น้องเอง คือแบ่งให้น้องเอง เพราะตอนนั้นเนี่ยถ้าเราทำเพลงร่วมกันแล้วเนี่ยมันจะเป็นภาพที่ดีมากๆ หากเรามีศิลปินผู้ชายอยู่ร่วมค่ายด้วย ก็เลยเสนอไปแบบนี้ และถ้าทุกคนถามว่า 3,000 บาททำไมน้อยจัง ตอนนั้นเนี่ยยังไม่ได้ปล่อยเพลง ไม่มีใครรู้ว่าเพลงจะดังหรือไม่ดัง ถ้ามาเทียบกับตอนนี้ค่าตัวน้องก้าวเนี่ยก็คงจะพุ่งแล้ว คงไม่ใช่ 3,000 บาทแล้ว แต่อยากให้ทุกคนเข้าใจว่า 3,000 เนี่ยเป็นข้อเสนอสำหรับให้น้องเนี่ยมาเป็นศิลปินในค่าย แต่ในเมื่อน้องปฏิเสธก็แปลว่า 3,000 บาทเนี่ยก็ไม่มีการเกิดขึ้นอย่างแน่นอน แล้วก็ไม่เคยทาบทามน้องให้มาร่วมคอนเสิร์ตในราคา 3,000 บาทไม่มีแน่นอนนะคะ แล้วก็ประเด็น 30 70 อันนี้ทุกคนเคลียร์นะคะ เพราะว่าจะให้ต่อเมื่อน้องเป็นศิลปินในค่าย แต่น้องปฏิเสธไปแล้ว ทีนี้ปัญหามันเกิดได้ยังไง เราเริ่มแรกเลย ปัญหาเกิดขึ้นจาก ตอนที่น้องก้าวออกมาไลฟ์สดเนี่ยน้องบอกว่าน้องอ่ะ มีผู้คนในโซเชียลเนี่ยไปรุมด่าพ่อน้องรุมด่าน้องรุมด่าครอบครัวน้องจนน้องเสียหาย น้องก็เลยออกมาไลฟ์สดปกป้องตัวเองจนเป็นข่าวกระแสดราม่าต่างๆแล้วทางฝั่งน้องเนี่ยบอกว่าฝั่งเราเนี่ยเป็นคนเริ่ม ซึ่งฝั่งเราไม่ได้เป็นคนเริ่มเพราะว่าเรื่องทั้งหมดเนี่ย เกิดจากนี่นะคะ เกิดจากเพจหนึ่งที่เป็นเพจสำหรับ คือเพจเนี้ยเป็นเพจที่โจมตีหนูมาทุกเรื่องแหละโจมตีมาตลอดในระยะเวลาที่นานมากๆคือจริงๆตัวหนูเองเนี่ยก็ปล่อยวางกับเพจนี้และไม่เคยไปสนใจเพจนี้แล้วแต่ว่าเรื่องนี้มันทำให้พอเขาออกมาโพสต์เนี่ยทำให้คนเนี่ยเข้ามาด่าหนูด่าแม่ด่าลิลลี่ด่าครอบครัวด่าเด็กในค่าย หนูก็เลยจำเป็นที่ต้องออกมาโพสต์ชี้แจงในอีกโพสต์หนึ่งซึ่งเดี๋ยวจะเป็นเรื่องหลังถัดจากโพสต์นี้แล้วกันนะคะอันนี้ขออนุญาตชี้แจงสาเหตุที่เกิดขึ้นทั้งหมดก่อน ก็คือมีเพจหนึ่งเนี่ยค่ะออกมาโพสต์ว่า เฉาสุดฮอต วงในกระซิบมาค่ะคุณค่ายเพลงดังที่ดังเป็นพลุแตกกับเพลงที่เคยเป็นไวรัลบนโลกอินเทอร์เน็ตเขาบอกว่า มีการเบี้ยวค่าตัวกันอันนี้ไม่มีนะคะการเบี้ยวค่าตัวไม่มีแน่นอนพูดแล้วขนแขนดิฉันลุกเลยค่ะมีใจความว่าตอนเริ่มทำเพลงทางเจ้าของเพลงได้ตกลงกับนักร้องร่วมซิงเกิลโดยเป็นสัญญาใจว่าจะอัพลงแพลตฟอร์ม YouTube แล้วแบ่งผลประโยชน์กัน 70-30% สัญญาใจไม่มีอยู่จริงค่ะหนูอยากรู้ว่าหนูจะไปสัญญาใจได้ยังไงในเมื่อหนูยังไม่รู้เลยว่าเพลงจะดังหรือเปล่าและหนูมีสิทธิ์อะไรที่จะไปแบ่ง 30% ให้น้องทั้งที่น้องเนี่ยไม่ได้มาเป็นศิลปินค่ายเรามันเป็นเพียงข้อเสนอซึ่งกันและกันเรื่องนี้พ่อรู้ดีหนูรู้ดีน้องก้าวรู้ดีว่ามันไม่ใช่สัญญาใจแต่มันเป็นข้อเสนอที่ทางคุณเนี่ยปฏิเสธไปตั้งแต่ตอนนั้น นะคะตื่นเต้นตื่นเต้นนะคะอย่าว่ากันนะหนูตื่นเต้นมากเพราะเรื่องมันใหญ่มากอ่านต่อเนาะแต่หลังจากเพลงดังเป็นพลุแตกกลับคืนคำไม่แบ่งผลประโยชน์ตามที่ตกลงเอาไว้โดยฝั่งเจ้าของค่ายอ้างว่าเป็นเพลงของน้องสาวตนอันนี้ถูกเป็นเพลงของลิลลี่ถูกต้องค่ะ จึงยังไม่แบ่งรายได้ที่ได้จากยอดวิวทางแพลตฟอร์มของ YouTube ตามที่เคยตกลงปลงใจกันไว้โดยทางฝ่ายนักร้องชายก็ได้แต่อดทน เก็บมาตลอดที่ผ่านมา คืออันนี้หนูมีคำถามตั้งแต่วันแรกที่เป็นข่าวว่า เหตุใดทำไมน้องถึงต้องอดทนกับเรื่องแบบนี้ ถ้าหนูไม่ได้รับความยุติธรรมตั้งแต่วันแรกอะ หนูควรที่จะออกมาเรียกร้องความยุติธรรมนี้ตั้งแต่วันแรกหรือเราสามารถโทรเคลียร์กันได้ แต่เดี๋ยวมันจะมีเรื่องให้ทุกคนรู้อีกว่าทำไมเราถึงไม่โทรเคลียร์กันเดี๋ยวมันมีเรื่องอีกค่ะคือจริงๆในเรื่องของน้ำใจเนี่ยหนูมีให้น้องแน่นอนแต่ประเด็นมันอยู่ที่ว่าเราไม่ได้คุยกัน หรือว่าทางของพ่อน้องเนี่ยรับข้อตกลงของเราไม่ได้ คือจะให้ 30% อ่ะมันให้ไม่ได้อยู่แล้ว เพราะว่ากรณีที่เจนนี่เนี่ยเคยไป feat เพลงให้กับคนอื่นเนี่ยหนูไม่เคยไปเรียกร้องตรงยอดวิว 30% ตรงนี้เลย แต่ในเมื่อเพลงเลิกคุยทั้งอำเภอเนี่ยดัง 350 ล้านวิวเนี่ย แน่นอนว่าทางน้ำใจเนี่ยเราก็มีให้แต่มันไม่ได้เราไม่ได้ให้ไปเพราะว่าเราไม่ได้คุยกัน คือคุณพ่อน้องเนี่ยหลังเกิดเรื่องเนี่ยไม่เคยรับโทรศัพท์หนูเลย นะคะ ทีนี้ต้องบอกว่าอ่ะนี่นะคะเพจเนี้ยเป็นคนเริ่มนะคะ แล้วก็ ทีนี้เนี่ยพอเพจนี้เป็นคนเริ่มเนี่ยมีคนแชร์ทั้งหมดนะคะ 6,000 กว่าคนหนูขออนุญาตลบชื่อนะคะ 6,000 กว่าคนที่แชร์ เลยทำให้คนเนี่ยเข้ามาด่าหนูด่าแม่ด่าน้องจริง ๆ แล้วเรื่องที่โซเชียลเข้ามาด่าเนี่ยหนูมองว่าเป็นเรื่องปกติ เพราะว่าถ้าเกิดมีการโพสต์อะไรเกิดขึ้นเนี่ยคนที่เข้าข้างน้องก็ด่าหนู คนที่เข้าข้างหนูก็ด่าน้อง อันนี้น้องบอกว่าอยากให้หนูออกมาขอโทษตรงนี้หนูขอโทษพ่อน้องก้าวนะคะสำหรับคนที่เข้าไปด่าหรือว่าไปก้าวก่ายพ่อ หนูไม่เคยสั่งให้ใครไปด่าพ่อ แต่เรื่องนี้หนูต้องออกมาชี้แจง หนูเองเสียใจมากๆที่เกิดเรื่องแบบนี้ขึ้น เพราะหนูไม่เคยอยากให้เกิดตั้งแต่แรกจนถึงวันนี้ ไม่เคยอยากให้เรื่องนี้เกิดขึ้นเลย ถ้าคุณพ่อจำได้ หนูติดต่อคุณพ่อไปตลอด ตั้งแต่ที่เรามีปัญหากัน แต่พ่อไม่เคยได้รับการติดต่อจากหนู แต่ไม่เคยรับโทรศัพท์หนูหลังจากสายเดียวสายนั้น พ่อก็เลือกที่จะไม่คุยกับหนูเลย หนูก็ไม่รู้ว่าเพราะอะไรนะคะ แล้วก็ล่าสุดเนี่ยพ่อออกมาให้สัมภาษณ์ว่า พ่อโทรมาถามหนูว่า เพลงได้100 ล้านวิวแล้วไม่คิดถึงน้องมังเออ อ่ะทีนี้คำว่าไม่คิดถึงน้องมังเออเนี่ยหนูต้องขอโทษด้วยที่หนูอาจจะคิดไปเองหรือเปล่าคำว่าไม่คิดถึงน้องเนี่ยแน่นอนอาจจะต้องเป็นเรื่องของผลประโยชน์ไม่ใช่เรื่องคอนเสิร์ตแน่นอนเพราะคอนเสิร์ตเนี่ยตอนนั้นเนี่ยทางน้องเนี่ยได้ปฏิเสธค่ายเราแล้วก็ไปอยู่กรุงเทพนะคะ เราก็ไม่ได้ว่าอะไรเรื่องนั้น แต่ว่าไอ้คำว่าไม่คิดถึงน้องบ้างเหรอเนี่ยเราก็พอจะรู้ในความคิดของเราว่ามันคือเรื่องของผลประโยชน์ เราก็เลยถามคุณพ่อบอกคุณพ่อไปว่าคิดถึงตลอดค่ะ แล้วก็ขอบคุณด้วยที่ได้100 ล้านวิว หนูขอโทษเนี่ยหนูไม่ได้ประชดนะคะ หนูขอโทษจากใจเพราะหนูไม่อยากให้เรื่องทั้งหมดเกิดขึ้นเนาะ โอเค ได้100 ล้านวิวเนี่ยไม่คิดถึงน้องบ้างเหรอ ตอนนั้นหนูบอกพ่อไปว่าหนูขอบคุณพ่อมากๆ และก็ขอบคุณน้องก้าวด้วยที่มาเป็นส่วนหนึ่งของเพลงนี้ แต่ทีนี้คุณพ่อเข้าเรื่องว่า แล้วเรื่อง 30% ที่คุยกันไว้ล่ะ อ่ะ ทีนี้หนูก็บอกไปว่า 30% น้องไม่ได้แล้วนะคะพ่อ เพราะว่าน้องอ่ะไม่ได้อยู่สังกัดเดียวกับหนู หนูก็เลยบอกว่าน้องอ่ะไม่ได้ในส่วนนี้ ทีนี้พอหนูบอกว่าน้องไม่ได้ในส่วนนี้คุณพ่อเนี่ยก็เริ่มที่จะคือหนูสัมผัสได้ว่าคำพูดคนเราอ่ะคือคนตายตายแล่งกันนั้นคือมันเข้าใจกันนี่คือคำพูดตอนนั้นอ่ะพ่อก็ไม่ค่อยโอเคที่หนูไม่แบ่ง 30% ให้น้อง ทีนี้พอหนูไม่ได้แบ่ง 30% ให้น้องเนี่ย หนูก็เลยถามคุณพ่อไปว่า พ่อ แล้วถ้าสมมติว่าหนูไม่ได้แบ่ง 30% ให้เนี่ยทางพ่อเนี่ยอยากให้หนูแบ่งให้น้องเท่าไหร่ นะคะตอนนั้นหนูถามไปตรงๆเลยเพราะว่าแน่นอนว่าที่คุณพ่อโทรมาเนี่ยมันจะต้องเป็นเรื่องนี้นะคะแต่ว่าหนูอะถ้าให้เป็น 30% ไม่ได้เพราะมันไม่ใช่เป็นข้อตกลงที่เรามีกันไว้ตั้งแต่แรกอันนี้ทางน้องรู้ดีทางเรารู้ดีนะคะแล้วก็ทีนี้ พอคุยกับคุณพ่อไปสักพักเนี่ยคุณพ่อก็บอกว่า บอกว่าอะไรนะ ก็ไม่เป็นไร ก็ได้รู้กันว่า30% น่ะน้องไม่ได้ แล้วก็คุณพ่อบอกว่าแค่นี้ก่อนขับรถอยู่เดี๋ยวโทรกลับ หรือว่าเดี๋ยวค่อยติดต่อกันใหม่อะไรสักอย่างนี่แหละหนูก็เลยวางสายกับพ่อไปทีนี้พอวางสายกับพ่อปุ๊บเนี่ยอ๋อแต่ว่าตอนที่คุณพ่อโทรมายังมีอีกเรื่องนี้ยังมีอีกเรื่องหนึ่งที่คุณพ่อโทรมาคือคุณพ่อบอกว่า รู้ไหมว่าวันที่ถ่าย MV อ่ะ 10,000 ที่ให้ค่าจ้างไปอ่ะน้องอ่ะไม่พอเพราะว่าน้องอ่ะมีค่าซื้อชุดค่าที่พักค่ากินอะไรต่างๆทีนี้เนี่ยพอหนูได้ยินแบบนี้หนูก็ไม่สบายใจแหละ